พี่น้องเอ้ย SL กะสิมาเก็บผัก แต่มาพ้อสัตว์ฝูงนี้มันสิเฮ็ดจั่งใดเป็นตาน่าย้านเนาะยืนงงยืนงงเก็บผักบ่ได้พี่น้องเอ้ยข้อยละงึดหลายมาซอย SL แหน่ SL life style Denmark นำเสนอเลยพี่น้องมันมาเป็นฝูงเลยย้าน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 น่ะข้อยแล่นหน้าถอยหน้าถอยหลังอยู่ยึกยักยักอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยซอยแหน่ซอยแหน่เอ้ยเป็นตาน่าย้านเนาะแต่ว่ามันก็งามเป็นตาน่ารักเด้อพี่น้องเบิ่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 งมันยืนจ้องโอ้ยสิเข้าไปเก็บผักมาเห็นบ่ผักอะผักกะสังอยู่มันอยู่ติดกับทะเลพี่น้องค่ะแต่ว่ามันมีเป็นฝูงนี่สิเข้าไปเก็บจั่งใดนั่นๆๆๆๆๆๆๆมันมาแล้วพี่น้อง